โรคไตระยะที่ 3 ทำแบบนี้ช่วยเพิ่มค่าไตได้แน่นอนครับ 1. แนะนำให้ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ ดื่มให้ได้วันละ 2 ลิตร หรือประมาณ 6-8 แก้วต่อวันนั่นเองนะครับ 2. คุมโรคประจำตัวหลักให้อยู่ในเกณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดันไขมัน โรคเกาต์หรือโรคเรื้อรังอื่นๆนะครับ เพราะว่าโรคเรื้อรังกลุ่มนี้จะเป็นตัวเชื่อมให้คุณเนี่ยมาเป็นโรคไตเรื้อรังในอนาคตได้ 3. ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย7วันออกให้ได้สัก 5 วัน ออกกำลังกายให้เหมาะกับช่วงวัยของคุณนะครับ อย่างน้อยๆให้ได้วันละ 20-30 นาที และที่สำคัญพอออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนะ ด้วยสมัยนี้นะครับ มีสื่อโซเชียลมากมาย จนทำให้เราเนี่ยนอนหลับพักผ่อนไม่พอ ยังไงอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับ 4. อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ไม่แนะนำซื้อยามาทานเองนะครับ นอกจากทานยาตามที่คุณหมอสั่งเท่านั้น เพราะไม่เช่นนั้นนะครับจะทำให้ค่าไตของคุณเนี่ยลดลงเร็วเหมือนกัน เพราะอย่าลืมนะครับว่าระยะที่3เนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ถ้าคุณคุมไม่ดีก็ทำให้ค่าไตคุณลงมาเป็นระยะ4ได้ง่าย แต่ถ้าคุณคุมดีเพิ่มให้เป็นระยะ 2 ก็ทำได้เหมือนกันนะโดยเฉพาะนะครับกลุ่มยาที่เป็นกลุ่ม NSAID ยาผีบอกยาต้มยาหม้อนะครับกลุ่มนี้จะทำให้ค่าไตของคุณเนี่ยลดลงเร็วใครไม่อยากให้ค่าไตลดลงเร็ว พยายามหลีกเลี่ยงการซื้อยามาทานเองนะครับ ข้อที่5นะครับแนะนำให้ท่านกินอูมิวันละ1ซองนะครับเพื่อที่จะได้ไปดูแลไตของท่านให้สุขภาพไตดีขึ้น ท่านใดมีคำถามนะครับ อยากจะสอบถามปรึกษาพูดคุยกับแอป สามารถทักข้อความเข้ามาคุยกับแอปที่ข้อความหรือว่าจะคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ